สัตว์ยุคดึกดำบรรพ์และยังมีชีวิตอยู่ในยุคปัจจุบัน เพื่อนๆคงจะทราบกันดีแล้วว่าไดโนเสาร์นั้นได้สูญพันธุ์ไปกว่า หกสิบห้า ล้านปีแล้ว แต่มีบางทฤษฎีได้บอกว่าไดโนเสาร์นั้นไม่ได้สูญพันธุ์ไปทั้งหมดหรอก แต่มันได้วิวัฒนาการไปเป็นสัตว์ปีกหรือนกนั้นเอง แต่ทั้งนี้ยังมีสัตว์อีกหลายชนิดที่มีอายุมากกว่าพวกไดโนเสาร์ซะอีก และพวกมันสามารถอยู่รอดมาได้จนถึงในปัจจุบัน และแทบจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงรูปร่างของมันเลยในวันนี้เราจะพาเพื่อนๆ ไปดูกันว่ามีสัตว์อะไรบ้างที่ยังมีชีวิตอยู่จากในยุคดึกดำบรรพ์ และแต่ละตัวมีอายุเท่าไหร่กันบ้างไปชมกันเลยค่ะ หนึ่ง ปลาสเทอร์เจียน ช่วงเวลาที่มีชีวิตอยู่ ยุคครีเทเชียสถึงปัจจุบัน อายุประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านปี ปลาสเทอร์เจียนมีรูปร่างคล้ายปลาฉลามมีหนามแหลมสั้นๆบริเวณหลัง หัวและเส้นข้างลำตัวไว้เพื่อป้องกันตัวมีหนวดทั้งหมดสองคู่อยู่บริเวณปลายจมูก ปลายหัวแหลมปากอยู่ใต้ลำตัวลำตัวไม่มีเกล็ดภายในปากไม่มีฟันตามีขนาดเล็ก ซึ่งหนวดของปลาสเทอร์เจียนนี้มีหน้าที่สัมผัสและรับคลื่นกระแสไฟฟ้าขณะที่ว่ายน้ำ เนื่องจากมันไม่สามารถมองเห็นวัตถุที่อยู่ใต้ของลำตัวได้และมันมีขนาดใหญ่ได้ถึง ห้า เมตร เลยทีเดียว และมีน้ำหนักได้ถึง หกร้อย กิโลกรัม โดยปลาสเทอร์เจียนนั้นเป็นปลาสามน้ำ คือสามารถอยู่ได้ทั้งน้ำเค็มน้ำจืดและน้ำกร่อย นี่อาจเป็นสาเหตุให้มันมีชีวิตรอดมาถึงในปัจจุบัน แต่น่าเสียดายที่เจ้าสเทอร์เจียนนั้นกำลังจะสูญพันธุ์จากการล่าของมนุษย์เพื่อนำไข่ไปทำไข่ปลาคาเวียร์ สอง แมลงสาบ ช่วงเวลาที่มีชีวิตอยู่ ยุคคาร์บอนิเฟอรัสถึงปัจจุบัน อายุประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านปี แมลงสาบเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ใกล้ตัวมนุษย์มากที่สุด และมนุษย์ก็เกลียดมันมากที่สุดด้วยเช่นกัน มันมีลักษณะลำตัวยาวรีเป็นรูปไข่เป็นสีดำหรือสีน้ำตาลเข้ม มีส่วนหัวซ่อนอยู่ใต้อกมีหนวดยาวคล้ายเส้นด้าย ขายาวมีหนามคลุม ตัวเต็มวัยมีทั้งมีปีกและไม่มีปีกเป็นแมลงที่หากินตามพื้นดินเป็นหลัก ไม่ชอบที่จะบินแต่ถ้ามันบินเมื่อไหร่ละก็นรกเกิดทันที เพราะมันจะบินแบบไร้ทิศทาง และมันเป็นแมลงที่อึดและตายยากสุดๆถึงกับมีคำพูดติดตลกว่าหากเกิดสงครามนิวเคลียร์ เจ้าแมงสาบเนี่ยแหละจะเป็นสิ่งมีชีวิตสุดท้ายบนโลก สาม ไทออบ ช่วงเวลาที่มีชีวิตอยู่ ยุคคาร์บอนิฟอรัสถึงปัจจุบัน อายุประมาณ สามร้อย ล้านปี ไทออบหรือที่เรียกกันว่ากุ้งไดโนเสาร์เป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์เกิดในยุคคาร์บอนิฟอรัสหรือเมื่อ สามร้อย ล้านปีที่แล้ว ถูกยกให้เป็นฟอสซิลที่ยังมีชีวิตมันไม่มีกระดูกสันหลังอาศัยในน้ำจืด และมีขนาดเล็กประมาณ หนึ่งถึงสาม นิ้วเท่านั้นเจ้าไทออบนั้นมีสองเพศ สามารถผสมพันธุ์ได้ในตัวเองแต่พบไม่บ่อยนักส่วนใหญ่เป็นเพศผู้หรือเพศเมียอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งไทออบตัวเมียจะใช้ขาสร้างถุงใส่ไข่โดยไข่จะถูกหุ้มด้วยเปลือก ทั้งนี้เพื่อรักษาตัวอ่อนให้มีชีวิตอยู่ได้ภายใต้สภาพแวดล้อมที่ไม่เอื้อต่อการฟักตัว เช่นร้อนจัดหนาวจัดไข่จะถูกฟักเป็นตัวเมื่อไข่แห้งเต็มที่ แล้วกลับมาเปียกน้ำอีกครั้งในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม และนี่อาจเป็นสาเหตุว่าทำไมตระกูลมันจึงอยู่รอดได้มาจวบจนทุกวัน สี่ หอยงวงช้าง ช่วงเวลาที่มีชีวิตอยู่ ยุคไทรแอสซิกถึงปัจจุบัน อายุประมาณ สามร้อยห้าสิบ ล้านปี เจ้าหอยงวงช้างนี้อยู่บนโลกมาก่อนที่จะมีไดโนเสาร์ซะอีก มันใช้ชีวิตอยู่ในทะเลอันดามันและในแถบมหาสมุทรอินเดีย โดยร่างกายของมันปกคลุมไปด้วยเปลือกหลายชั้นและมีหนวดยาวเกือบ หนึ่งร้อย เส้นใกล้ๆกับปาก พวกมันจะใช้หนวดในการต่อสู้และป้องกันตัวจากพวกนักล่า โดยหอยงวงช้างมีการเคลื่อนที่แบบเดียวกับปลาหมึกด้วยการพ่นน้ำออกไปทางท่อไซฟอน ในปัจจุบันประเทศไทยสามารถเพาะเลี้ยงหอยงวงช้างได้แล้ว ห้า ปลาซีลาแคน ช่วงเวลาที่มีชีวิตอยู่ ยุคดีโวเนียนถึงปัจจุบัน อายุประมาณ สี่ร้อยเก้า ล้านปี ปลาซีลาแคนนั้นเป็นหนึ่งในปลาที่มีความเสี่ยงใกล้จะสูญพันธุ์มากที่สุดในปัจจุบัน พวกมันมีอยู่ด้วยกันสองสายพันธุ์โดยมันอาศัยอยู่ในระดับความลึกถึง สองพันสามร้อย ฟุต ใต้ท้องทะเลบริเวณชายฝั่งแถบแอฟริกาและอินโดนีเซีย ปลาพันธุ์นี้มีขนาดของลำตัว หกจุดห้า ฟุต มีน้ำหนักสูงสุดถึง เก้าสิบ กิโลกรัม และมีอายุเฉลี่ยอยู่ที่ หกสิบ ปี พวกมันใช้เซ็นเซอร์ในการหาอาหารและสามารถขยายกรามให้กว้างขึ้น เพื่องับเหยื่อที่มีขนาดใหญ่ได้
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ